เราจะไปดีไหม เราผิดเส้นทางแล้วนะ เมื่อกี้ไปถึงโน้น เขาทอง จริงๆเราจะไปท่าตะโก ตายแล้ว แล้วเราจะไปถูกไหมเนี่ย ตายแล้วมีแต่หมา แล้วเราจะถามใครได้แล้วเนี่ยมีแต่หมา โถ เราไม่รู้จะใช่หรือเปล่าเหรอ ตายแล้ว ตายแล้ว ถ้ารถมาเสียตรงนี้แล้วทำไงล่ะเนี่ย โอ้ ไม่มีใครจะถามได้เลยเนาะ ดูสิป่าอ้อยเต็มไปหมดเลยอะ ไม่มีคนจะถามได้เลยอะ เมื่อกี้มีแต่หมา3ตัว จะใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตายแล้ว เอ๊ะ เราไม่น่ามาเลยเนาะ ตายแล้ว แล้วเรา โอ้โห แล้วมันจะใช่หรือเปล่าวะเนี่ย มันทำไมน่ากลัวอย่างนี้ล่ะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 มีคนผ่านมา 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 เดี๋ยว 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 ถามหน่อย ไปท่าตะโกไปทางไหน ท่าตะโก
ฮะ
ไปท่าตะโก ไปทางนี้ถูกไหมเนี่ย <laughs> หนู
ไป ทีนี้แล้วก็แวะเข้าโนนแล้วจะขึ้นโค้งไปได้
อ๋อ อันนี้ถูกแล้วใช่ไหม
มันไปได้หลายทางอ่ะ
หนูจะไปโค้งวิจารณ์
ผมวิจารณ์กับฝากเขาประงวนเลยเนี่ย
ว้าย ตายแล้ว ออกจากตรงนี้ไปอีกไกลไหม
ไกลดิ
ว้าย แล้วหนูจะ
เดี๋ยวเราฝากตัววิจารณ์อยู่ฝากเขาโงนะ
ว้าย แล้วหนูออกไปทางนี้ถูกต้องไหมเนี่ย หนู
ไปทางนี้แล้วก็
ฮะ
ขึ้นถนนแวะทางนี้แล้วก็เข้าหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวจะมีทางพุ่งไป
อ๋อ แต่ไปทางนี้ได้เลยนะ
ได้
อ๋อ ขอบคุณคุณลุงมากค่ะ <laughs> หนูหลงไปที่เขาทองมาแล้ว แล้วก็กลับมา
อ๋
<laughs> ขอบคุณคุณลุงค่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ เจอคุณลุงนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เลยทำให้เครื่องดับไปเลยอ่ะ
เป็นไรแล้ว
เดี๋ยว เราไปต่อ เราไปต่อ คุณลุงบอกว่าให้ไปต่อ ให้ไปต่อ อ้าย ตายเลย ดูถนนซะก่อนนะ กำลังทำกันไปนะ โอ้โห ดูซะก่อนนะ บุกเบิก ไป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  ตายแล้วเสียงดังเหลือเกิน ดีนะนะเอารถคุณพ่อมา แต่กลัวว่า โอ้โห ใจคอไม่ดี ดูสิไม่ ตายแล้ว โอ้มีต้นตาลด้วยมีต้นตาลด้วยแล้วก็มีรถด้วย โอ้โห ถนนหนทาง มีป่าอ้อย มันเป็นทุ่งเนี่ย มันเป็นทุ่งอ้อยของเขาหรือไงเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว แล้วเราจะกลับบ้านได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้ ดูสิน่ากลัวขนาดไหน โอ้ย โอ้ย มีแต่ป่าอ้อย ตายแล้ว โอ้ยตายแล้วเราไปไม่ถูกเลยสิ เฮ้ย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 เอาตรงลูกรัง โอ้โห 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 มันน่ากลัวมากเลย เฮ้ย เออ เฮ้ย เอาไงดี เออ เอาไงดีล่ะว้ายมาคนเดียวนะเนี่ยไม่ใช่ อันนี้พูดคนเดียว เออ มีถนนแล้ว ตายแล้ว มีถนนลูกรังแล้ว เออเจอบ้านคนแล้ว เจอบ้านคนแล้ว มีป่ากล้วยด้วย มีป่ากล้วยป่าอ้อย โอ้โห บ้านคนเจอบ้านคนแล้ว เจอบ้านคนแล้ว กลับทางเก่าก็ไม่ถูกแล้วเนี่ย ขอบอก <laughs> ขอบอก กลับไม่ถูกนะ หลงตายแล้วแล้วอย่างนี้เราจะไปจ้างใครมาให้ ต้องจ้างใครขับรถกลับบ้านแล้วเนี่ย เขาบอกว่าต้องผ่านหมู่บ้านอ่ะ เออ ก็ผ่านหมู่บ้านไปก่อน ขับแบบหลงๆ เดี๋ยวทำถามชาวบ้านก่อนถามชาวบ้านก่อนถามชาวบ้านก่อน